สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็พบกันอีกคลิปนะครับในการแนะนำวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ก่อนที่เราจะมารับชมก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักช่องของเรานะครับนั่นก็คือพี่ต๋องร้อยเอ็ดบ้านจันทรสนธิ นะครับก็มีวัตถุมงคล ขององค์หลวงปู่ทุกรุ่นนะครับสนใจอยากจะเช่าบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อได้ที่พี่ต๋องร้อยเอ็ดบ้านจันทรสนธิ นะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า แปด ห้า แปด หกนะครับ สำหรับในคลิปนี้ขอนำคุณผู้ชมมา พบกับ รุ่นแสนแก้วมณีโชตินะครับก็เป็น เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยา ที่จำนวนการจัดสร้างเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ออกที่วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับซึ่งเป็น วัดขององค์หลวงปู่ที่องค์หลวงปู่ จำพรรษาและก็ เป็นวัดอุปถัมภ์อีกวัดหนึ่งนะครับขององค์หลวงปู่วันนี้มา พบกับรุ่นแสนแก้วมณีโชตินะครับก็เป็น วัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับในเนื้อเงิน หน้ากากทองคำลงยานะครับที่จำนวนการ จัดสร้างไม่เยอะนะครับก็เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับวันนี้มีโอกาสนำมา ให้ท่านได้ ดูรายละเอียดจุดต่างๆของวัตถุมงคล ในรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่น แสนแก้วมณีโชตินะครับก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งของ องค์หลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโท ด้านหลังก็จะเป็นยันปลาฉลามนะครับยันนี้องค์หลวงปู่ก็ได้สักที่ต้นแขนขององค์หลวงปู่ นะครับ นะครับ รุ่นแสนแก้วมณีโชตินะครับก็เป็น อีกรุ่นหนึ่งที่ออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับวันนี้มีโอกาสนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้ดูแต่ละ จุด แต่ละรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านหน้าด้านหลังขอบตัดนะครับในวัตถุมงคล รุ่นนี้นะครับก็ เราก็ให้ทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำ นะครับในรายละเอียดต่างๆของวัตถุมงคลที่เรา นำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับนี่ก็เป็นขอบตัดของ เนื้อนี้นะครับรุ่นนี้ เนื้อเงิน หน้ากากทองคำลงยา นะครับวันนี้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ ดูรายละเอียด แต่ละจุดนะครับในวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั้นนะครับ เป็น วัตถุมงคลที่ล้วนแต่มีพุทธคุณทุกรุ่น นะครับให้ท่าน เลือกว่าจะเช่าบูชารุ่นไหนนะครับขอเพียงระลึกถึงองค์หลวงปู่ นะครับศรัทธาด้วยใจจริง นะครับส่วนวัตถุมงคลก็ ให้ท่านเลือกเก็บสะสมนะครับ เป็นรุ่นที่ท่านชื่นชอบ นะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ แนะนำนะครับก็เป็นรุ่น แสนแก้วมณีโชตินะครับที่ออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ